โอเค สวัสดีครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะ test หนังสติ๊กมือแล้วก็ตัวปืนสไลด์นะครับว่าความแรงแตกต่างยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องความแม่น เรื่องราคาต่างๆ ไปดูกันพี่ ไป วันนี้เอาไวๆจ้อๆเลยนะฮะ ผมมีแผ่นสมาร์ทบอร์ดค่อนข้างที่จะหนานะครับ แล้วก็เดี๋ยว test กัน แล้วก็เรื่องความแม่นด้วยนะครับ มีโปรพี่ ไป เอาไวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อน ลูกก็ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ลูกใหญ่เลยนะครับ อย่างละสองลูกเป็นลูกสักสิบมิลแบบนี้เลยนะฮะไปดูเรื่องแรงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอ test เท่านี้นะฮะ ไปเลยปะนะครับ โอ้แรงมาก <laughs> นะครับ นะครับโอเคไปดูกันนะครับ เอ่อทะลุถึงสองนะครับ ทะลุถึงสองนะฮะพี่ ตรงนี้ก็ทะลุแล้วก็มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แต่แตกนิดหน่อยก็ก็คือได้สองแล้วกัน หนังสติ๊กมือนะฮะ ไปดูตัวปืนกันไป อยากรู้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นสิบเส้นนะครับสิบแรงดึงนะฮะช่วงชักก็ ช่วงชักผมทำอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ เอาลูกกระสุนนะครับ ใส่ที่นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาเข้าแบบนี้นะครับ ใช้เท้าเหยียบนะฮะนั่งมันตรงก่อนนะฮะพี่หนึ่งนะฮะสองลูกได้ตั้งแต่แปดมิลจนไปถึงสิบสี่มิลนะครับ เอาตรงใกล้ๆกันนะครับโอ้ไม่รู้ไปดูก่อน โอ้ยสอดสอดนะฮะนะครับ ยิงเข้านี่นะครับนี่ทะลุไปถึงด้านหลังนะครับ เนี่ยตัวลูกมันนะครับ ก็คือได้ได้สามอันนะครับ ตัวนี้ได้ถึงสามไปดูความแม่นกันไปนะฮะแต่จริงๆยางเราตึงได้อีกนะครับ ถ้าจะเอาแรงมาจริงๆมันก็แรงมากแล้วพี่นะฮะเราไปตึงยางเข้าไปอีกนะครับ ลูกกระสุนได้หมดนะครับ เราจะเอาเป็นลูกแก้วก็ได้นะครับ อย่างนี้นะฮะปืนตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ผมติดด้วยเลเซอร์นะครับ เลเซอร์จะแยกอยู่ห้าร้อยนะครับ ถ้าเกิดจะติดตั้ง จะใช้กล้องก็ได้ใช้เลเซอร์ก็ได้นะครับ เอาลูกใส่แบบนี้นะฮะ ลูกปืนไปทางไหนเราก็ตั้งเลเซอร์ไปตามนะครับมันมันดีอย่างก็คือเราก็เปิดแบบนี้นะพี่ เรามองสองตาเลยเราเอาตัวนี้นะครับนะครับหนึ่งลูกนะครับโอเคใส่ลูกที่สองครับครับเข้าที่สามนะครับ อยู่ในเซ็ตผมจะมียางอะไรทิ้งไว้ให้นะครับ ก็คือจะมียางอยู่สองชุดแล้วก็มีลูกกระสุนอยู่ร้อยกว่านัดนะครับนะครับหากินง่ายดีวะใส่เลเซอร์ <laughs> ตัวปืนผมโปรเหลือพันห้านะครับพี่ตัวไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสนะครับเกรดดีสุดแล้วนะครับช่วงชักงานละเอียดมากเดี๋ยวพาไปดูต่อนะอันนี้จะยิงให้ชมก่อนนะครับนะครับเอ่อเหลืออีกสามนัดนะฮะประมาณนี้แล้วก็ใช้เท้าเหยียบ นะฮะ โดนโดนนะฮะพี่นะฮะ ไปเลยอีกใส่อีกนะฮะ กำลังทำงานกันเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับส่งทุกวันที่สำคัญนะฮะ โอ้โห นะครับ อีกหนึ่งนัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะตัวปืน นะครับ งอเหมือนกัน แล้วก็ติดตั้งเลเซอร์นะครับอันดับแรกก็สมมติว่าเรายิงถ้าเราจะตั้งอันนี้ผมก็ตั้งระยะสักประมาณสิบเมตรนะครับประมาณนี้ เออเรายิงใส่กล่องไปก่อนนะผมยิงเอ่อให้หนึ่งลูกให้ดูก่อนประมาณนี้นะเสร็จแล้วเราใช้เท้าเหยียบใช่ไหมครับคุณพี่ก็ไปยิงใส่กล่องประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เปิดเลเซอร์แล้วก็ตั้งให้มันให้มันใกล้กันก่อนนะสมมติว่าเราจะยิงตรงนี้นะฮะ นะครับถ้าลูกปืนไปทางไหนเราก็ตั้งเลเซอร์ไปตามให้มันตรงกันนะครับมันจะปรับซ้ายปรับขวาได้หมดเลยตัวเลเซอร์นะครับกล้องก็เหมือนกันปรับซ้ายปรับขวาได้นะครับ โอเคเดี๋ยววางประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในบ้านไป เดี๋ยวมาต่อเลยโทษทีฮะ ไปดูกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ผมมีโปรอยู่ก็คือหลักๆเลยก็จะเป็นตัวทรงกำคอเรียบๆตัวนี้ขายดีนะครับเพราะว่าเวลาจับแรงต่างมันจะ เอ่อมันเลื่อนมือได้หมดนะพี่ก็คือคนจะอ้วนคนจะผอมแรงต่างมันก็ก็ถือว่าลงตัวดีตัวยางตัวยางผมจะมีให้สองชุดนะครับเนี่ย ถ้าความแรงคุณพี่ต้องการแรงมากกว่านี้คุณพี่ก็สามารถตึงยางได้นะครับตึงยางเข้าไปอีกอย่างเช่น เอ่อด้านหัวยางตัวนี้นะครับอย่างเงี้ย นะครับเอาหกเหลี่ยมเอาแรงต่างด้านลูกปืนเข้าไปอีกมันก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นวิธีตึงยาง ตึงไหวนะครับตัวหนังรองมันจะเกรดดีนะครับนะครับตัวหนังรองไหวแล้วก็ตัวไกปืนด้วยถ้าคุณพี่ใส่ไกปืนสแตนเลสอย่างเงี้ยนะครับสามารถปรับยางให้มันตึงมากกว่านี้ก็ได้นะครับความแรง เท่านี้ก็ถือว่าโอแล้วพี่ความแรงนะครับแรงมากนะฮะเออผมโปรเหลือพันห้านะครับตัวปืนนะครับพันห้าส่วนจะเอาเลเซอร์ก็อยู่ที่ห้าร้อยชาร์จได้มีแสงเขียวนะครับส่วนตัวกล้องยิงกลางวันก็เป็นกล้องตัวนี้นะครับจะติดกล้องก็ได้กลางวันนะครับ ไม่ได้ติดตั้งให้ดูเวลาน้อยนะฮะเสร็จแล้วก็มีทรงมือสอดแบบนี้ครับพี่นะครับมือสอดทรงนี้แล้วแต่ชื่นชอบ ในบ้านก็มีนะมีทรงอื่นก็มี น้ำหนักอยู่ประมาณสองกิโลกรัมนะครับสองกิโลพอดี เป็นปืนที่ถูกกฎหมายนะครับปืนหนังสติ๊กเป็นปืนที่ถูกกฎหมายนะครับ เอ่อพกพาได้นะครับแต่ว่าไม่ควรจะพกพาแบบเข้าหงเข้าห้างเข้าเซเว่นอะไรต่างๆจะดูดูไม่ดีนะครับแค่นั้นเองแล้วก็พกเข้าบงเข้าป่าอะไรต่างๆ เอ่อมันเป็นการกีฬานะครับปืนที่ผิดกฎหมายก็คือเป็นปืนเอ่อที่เกิดจากแรงระเบิดนะครับอย่างเช่นปืนแก๊สปืนลมนะฮะเอ่อที่ใช้ดินปืนอะไรต่างๆอย่างนั้นอ่ะเป็นจะเป็นปืนที่ผิดกฎหมายนะครับ ตอนนั้นจะต้องมีพวกใบขอใบอนุญาตต่างๆนะฮะอันนี้ก็เป็นการกีฬาเป็นปืนหนังสติ๊กเดี๋ยวเราไปดูหน้างานดีกว่าเป็นไงบ้างพี่มันยังมีมีมากมีมากกว่านี้อีกนะฮะ ไปเดี๋ยวผมถือไปไปข้างในด้วยไป นะครับ ถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบเดือนเอ่อมีนาคมนะครับ ตัวนี้รอลงสีครับคุณพี่นะครับตัวนี้เป็นไม้ประดู่ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือ มะเกลือกับประดู่จะเป็นคนละช่างกันนะครับผมจะมีช่างอยู่สองกลุ่มนะครับที่ทำอยู่อันนี้ก็เป็นไม้ประดู่ ตัวนี้เป็นไม้มะลิมะลิตัวใหม่นะครับ มีอยู่ สองสี่หกแปดมีอยู่เก้าท้าย เอ่อไม่รู้จะราคายังไงนะครับเดี๋ยวไปดูคร่าวๆไป เพิ่งลงสีนะครับตัวนี้เป็นตัวชุดใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัวลายลาวามันมีอยู่นะครับ ผมโปรเลยแล้วกันพี่นะฮะเดี๋ยวไม่ได้ประกอบนะคุณพี่จะเอามีเท่านี้นะครับแล้วก็โทรมาเลือกกันเลยนะครับเป็นตัวใหม่ๆลงสีเสร็จส่งได้วันนี้เลยนะครับ เพราะว่ารอบบ่ายนี้ก็ส่งได้ละ ผมโปร สามพัน กับ สามพันห้าร้อย นะครับเท่านั้นเองนะครับ สามพัน ก็จะเป็นลายใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นลายลาวาตัวนี้ผมโปรให้ สามพันห้าร้อย แถมเลเซอร์ด้วยครับพี่นะฮะมีเท่านี้ไม่ได้ทำแล้วนะครับไปดูในบ้านกัน เดินเดินเดินนะฮะ ก็ หลังน้ำมันเอาไว้พ่นสีนะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นที่เขากำลังจัดแพ็กกัน แพ็คส่งของตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ ประมาณนี้ ตัวยางอุปกรณ์ต่างๆจะเป็นที่นี่นะครับ ตัวนี้ตัวเลเซอร์นะครับกล่องเลเซอร์อันนี้ตัวเอ่อเป็นกล้องนะครับตัวกล้อง red dot นะเดี๋ยวมาถ่ายทำแป๊บนึงกำลังทำงาน เดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บนึงฮะหนักมาก โอเคน่าจะได้แล้ว ตัวปืนนะครับผมทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยนะครับทำมาได้เข้าปีปีที่เจ็ดแล้วนะหกปีกว่านะครับประมาณนี้อันนี้เป็นตัวยิงหนูแล้วก็เป็นตัวหนังสติ๊ก ต่างๆเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับเป็นเบอร์นี้นะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้านะครับติดต่อเบอร์ไลน์ด้านล่างจะดีที่สุดนะครับพี่ สั่งกับผมส่งแน่นอนส่งชัวร์นะครับ นะฮะสั่งปุ๊บส่งเลยเพราะว่าสินค้าผมมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสั่งทำสั่งทำมันจะนานพี่มันจะหมดนะครับมันจะหายยากันพอดีนะฮะ นะครับบางทีนัดสิบวันมันก็ไม่ค่อยเสร็จละสิบวันพี่บางเจ้านี่เขานัดสองสามเดือนนะฮะ นัดนานเพราะว่าหนึ่งเขาทำไม่ทันของผมมันทำทันนะพี่เพราะว่าผมมีของผมมันมีทีมงานอยู่แล้วนะครับตัวงานนะครับก็คือเนี่ยคุณพี่ก็เลือกเอาก่อน เอ่อเป็นไม้ประดู่ทรงกำคอเรียบๆไกปืนสแตนเลสนะครับตัวนี้นะครับผมโปรก็คือ อยู่ที่ตัวที่ผมยิงเมื่อกี้คือโปรอยู่พันห้านะครับถูกที่สุดแต่ก่อนอยู่ที่สามพันกว่านะครับอย่างเงี้ย กำคอเรียบๆนะครับประมาณนี้สวยดีนะครับแล้วก็มีตัวทรงนะฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นทรงมือสอดตัวใหม่ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้มันจะฮิตในตัวปืนยิงปลาที่เขาทำกันช่วงนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นปืนยิงปลาเอ่อปืนสูงต่างๆก็จะทำทรงนี้ผมก็เลยมาทำหนังสติ๊กบ้างนะครับสวยไปอีกแบบครับพี่วางขากล้องก็สวยดีน้ำหนักก็ประมาณสองกิโลกรัมครับ พอดิบพอดีนะฮะ มีทรงนี้นะครับจะเอาเลเซอร์ก็บวกเพิ่มนะครับห้าร้อยเท่านั้นเอง ตัวมินิถ้าจะเอาก็สั่งทำนะครับผมก็จะตัดสั้นให้ ท้ายมันเป็นท้ายเดียวกันนะครับ แตกต่างผมก็จะตัดกระโจมมือตรงนี้ให้สั้นลงเนี่ยตรงนี้นะครับต้องตัดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นยางไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราลูดมาอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันจะต้องลูดเข้ามาใกล้ๆจะได้ใส่ยางได้นะครับสั้นมากก็ โอเคก็ถือว่าลงตัวนะราคาเดียวกันถ้าจะเอาในตัวนี้พันห้านะครับ เหมาะกับใส่รถแล้วก็หาอยู่หากินที่มันไม่ไกลมากพี่ยิงสักยี่สิบเมตรลงมายิงดีตัวสั้นตัวมินินะครับเท่านี้เนี่ยทรง ตัวอันนี้เป็นตัวไม้อันนี้ไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับตัวนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับเป็นมะเกลือเรียบๆอย่างเงี้ย นะฮะ มะเกลือมันก็จะเนื้อก็จะเป็นแบบ ละเอียดละเอียดหน่อยประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็ไปทำเป็นเครื่องดนตรีนะครับ เป็นขลุ่ยเป็น งานต่างๆนะครับ เป็นไม้ขี้เหล็กก็มี ขี้เหล็กราคาเดียวกันนะครับ ไม้ประดู่ราคาเดียวกันราคาพันห้าท็อปสุดแล้วล่ะนะฮะ ถ้าเป็นมะเกลืออยู่ที่พันเจ็ด เนี่ยเป็นทรงมือสอด อันนี้ก็เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับ เมื่อกี้ผมรีวิวก็เป็นกำคอเรียบๆ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยเด้อพี่นะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูหลังบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นตัวง่ามนะฮะ ตัวไกปืน ทำกัน นึกปืนยิงปลาปืนยิงหนูนะครับพี่ มีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ว่าจะสั่ง ทำรอออเดอร์นะครับ สั่งมาปุ๊บเขาก็ทำเลยนะฮะพี่บรรยากาศ ดูหลังบ้านไหม กำลังขัดตกแต่งเกียร์กันแน่นะอยู่ประมาณนี้กำลังขัดกัน ขอบพระคุณครับพี่ลองรีดูแล้วกันยังไงก็นะฮะขอบพระคุณกับที่ลูกค้าที่ติดตามอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนนะครับเนี่ยอันนี้ตัวยางนะครับกำลังประกอบอืม ฮะ บริถอนบ่นะครับอันนี้ตัวบรรท้ายโอเคขอบพระคุณครับล่ำลาแล้วครับทิ้งเบอร์โทรไว้เอ่อค่อยๆหมุนก่อนด้านนี้ ขอบพระคุณครับนะฮะ